จะรู้ได้ไงว่าคุณตกเป็นของเล่นของผู้ชาย ข้อหนึ่ง ข้ออ้างสารพัด ข้ออ้างนะคะ มีเป็นพัน เป็นร้อย พันแปดประการ ข้ออ้างมีไม่ซ้ำเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ยอยากเจอเขา คุณคิดถึงเขาใช่ไหมคะ หรือว่าคุณอยากให้เขาช่วยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้นะคะ เขาจะอ้างเสมอว่า เฮ้ย ฉันไม่ว่างนะ ฉันต้องไปหาพ่อแม่ฉันสุดสัปดาห์ หรือว่าสุดสัปดาห์นี้ต้องไปประชุมต่างจังหวัด หรือว่าฉันมีงานเร่งด่วน หรือแม้กระทั่ง อุ๊ย ฉันไม่สบาย ฉันเหนื่อย ฉันไปเจอเธอไม่ได้หรอก เขาจะอ้างนู่นอ้างนี่สารพัด นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากมาเจอคุณนั่นเองนะคะ เพราะว่าผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆ แล้วก็จริงใจกับคุณนะคะ เขาจะอยากมาเจอคุณมากๆ เมื่อคุณแบบว่า เอ้ย เธอว่างไหม มาเจอฉันหน่อย เขาจะรีบกุลีกุจอนะคะ ไปเจอหน้าคุณ แต่ผู้ชายแบบนี้ เขาไม่ได้ชอบคุณจริงจัง หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะมีผู้หญิงอื่นมากมายที่เขาคอยสลับรางสร้างรักอยู่กับคุณได้ ดังนั้นสาวๆต้องตื่นให้ไวนะคะ ออกให้ห่างจากผู้ชายแบบนี้จะดีที่สุดนะคะ ข้อสอง ไม่พยายามกับเรื่องอะไรเลย ผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆนะคะ คบคุณจริงจัง เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาเจอคุณ พยายามที่จะ plan พาคุณไปเที่ยวสุดสัปดาห์ พยายามที่จะ plan พาคุณไปดินเนอร์ไปกินข้าว พยายามที่จะ plan ที่จะมาใช้ทำกิจกรรมร่วมกับคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นฝ่ายพยายามอยู่เพียงฝ่ายเดียว เขาไม่กระตือรือร้นอะไรเลยนะคะ มีแต่คุณเนี่ย plan ว่า เอ้ย เดี๋ยวฉันจะ book ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่นะ เดี๋ยวฉันจะ book ไปดินเนอร์ที่นั่นที่นี่นะ เขาไม่พยายามอะไรเลยนะคะ ผู้ชายแบบนี้เขาคบคุณไว้เป็นของเล่น เป็นของ เป็นสิ่งที่เป็นตัวเลือกของเขาเท่านั้นเองนะคะ ข้อสามนะคะ เขาเลือกที่จะไม่ใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณใกล้ตัวคุณนะคะ ผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณชวนไปเจอพ่อแม่ญาติพี่น้องคุณเพื่อนสนิทเพื่อนซีคุณ เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเขาจริงจังกับคุณนั่นเอง เขาจะมี เขาต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าผู้ชายที่เขาเลือกที่จะไม่ไปเจอพ่อแม่ญาติพี่น้องคุณเพื่อนสนิทคุณ นั่นมันเป็นเพราะว่าผู้ชายแบบนี้เขาไม่ได้คิดจริงจังกับคุณนั่นเองนะคะ เขาจะไปเพื่ออะไร เขาคบคุณไว้แค่แค่ของเล่นแค่ตัวเลือกเท่านั้นเองนะคะ ข้อสี่นะคะ โทรไปไม่รับ ไลน์ไม่ตอบนะคะ ผู้ชายแบบนี้นะคะ เวลาที่มาเจอคุณเนี่ยแบบพูดดีนู่นนี่นั่น แต่เวลากลับบ้านไปเนี่ยหายเข้ากลีบเมฆไปเลย โทรไปก็ไม่รับ โทรไปร้อยสายก็ไม่รับ ไลน์ไปก็ไม่ตอบนะคะ ผู้ชายแบบนี้เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็เป็นได้ หรือว่าเขามีแฟนอยู่ก็เป็นได้ ซึ่งเขาไม่สามารถรับสายคุณได้นะคะ ถ้าคนที่เขารักคุณจริงๆ ผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าคุณโทรไปเขาจะไม่รับสาย แต่ สิบ นาทีต่อมา ถ้าเขาเสร็จธุระแล้ว เขาโทรกลับหาคุณแน่นอนค่ะ ให้คุณเปรียบเทียบข้อนี้นะจ๊ะสาวๆ แล้วก็ ตื่นได้แล้วนะคะ ข้อห้านะคะ ถ้าเป็นเรื่องเซ็กละว่างเสมอนะคะ ผู้ชายที่คุณเนี่ยโทรไปหาเขาตอนดึกบอกว่าเอ้ยฉันเหงาจังเลย เธอมาหาฉันได้ไหมนู่นนี่นั่น ฉันเปล่าเปลี่ยวใจนู่นนี่นั่น เขาจะรีบห่อสังขารของเขาเนี่ยมาหาคุณทันที เพราะว่าเขาต้องการเรื่องอย่างว่ากับคุณด้วยใช่ไหมคะ ผู้ชายแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากให้เขาช่วยเหลือเวลาที่เป็นกลางวันนู่นนี่นั่นเขาจะอ้างว่าเฮ้ยฉันไม่ว่างนะฉันติดธุระฉันไปไม่ได้จริงๆขอโทษนู่นนี่นั่นผู้ชายแบบนี้นะคะเป็นผู้ชายที่คบคุณไว้เป็นแค่ของเล่นแค่ตัวเลือกนะจ๊ะสาวๆสาวๆคะตื่นได้แล้วนะคะคุณเข้าใจว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีมากนะคะคุณเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงจังแต่ผู้ชายที่ไม่ดีเนี่ยยังมีอีกมากมายถ้าคุณเจอผู้ชายในกรณีแบบนี้นะคะคุณควรที่จะหยุดความสัมพันธ์ให้ไวเพราะว่าผู้ชายที่รักคุณจริงๆนะคะเขาจะไม่มีพฤติกรรมแบบนี้เขาจะเปิดเผยจริงจังเมื่อคุณต้องการเขาเขาจะรีบมาหาคุณเสมอนะคะลองเช็คดูนะคะว่ามีข้อไหนบ้างด้วยรักจากครูนุชค่ะ